เปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านวังรงใหญ่สามัคคี ในวันนี้ โรงเรียนบ้านวังรงใหญ่สามัคคี ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะ
ในการโรงเรียนประธานจัดการแข่งขัน ท่านกำนันบัญชาก่อคุณทศ ท่านประธานสภาสุวรรณทุมพิแสง ท่านรองนายก ท่านสมาชิก ท่านรองประธานสภา ท่านเลขา ท่านผู้ช่วย ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนบ้านวังลงใหญ่สามัคคี
พิธีการจุดคบเพลิง นะครับ วางเว้นไปปากเกร็ด วางเว้นไปปากเกร็ด สาวสาวสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย ก็ หลอกเดียว เดียวรูปหล่อ วันบอกปาก บอก จางได้เพชรลงเลโอยเจ็ดเดียว ที่ผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวางเวงรักตากแดด เมื่อวางเวงรักตากแดดสาวสาวมองแปลกเฮ้ยอีเจ็บใช่ไหมเนี่ย ก็ หล่อนั่งชีโนเค อาพ่อฮีโชคพี่ใหญ่ดียังไงดีว่าโอ้ฮิว
แต่งจริงไหมคะพี่คะ
ก็ประมาณน้อง
ถึงเร็วจริง
เพลงที่สอง
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่มีแฟนบ้านอยู่แด
อ่า เขาบอกให้หางเครื่องใส่เยอะๆหางเครื่องก็เกรงครับออกงานใหญ่
นอีสาน น้องเป็นสาวไม่ขอนแก่น น้องแดงยามเมื่อแลงควันควัน
จะมีคนแก่ที่เดินหน้าเสื้อเขียวๆนี่แหละไม่เท่าไหร่
การจะมีใจใดให้เดต้องการไม้ปองน้องนั้นแม้ตาจะคอย สาวอีสานบ้านป่าสาวก็ นะทำแต่งานอยากมามันหมายคอยแรมปีน้องนี่เอียงอาย คอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแนงง่ายหรืออายอามาแล
ทีมอบตวังโรงใหญ่กับคณะครูโรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคีค่ะ
อ่ากองเชียร์นะคะ พร้อมแล้วค่ะ ตอนนี้นักกีฬาพร้อมหรือยังคะ
นักกีฬาก็พร้อม ไปอบตเดินไปไป สกัดโดย
เอาแล้ว ครูประทีปได้แล้ว
ตัวทีมชาติญี่ปุ่นนะคะ
ได้ไหมกองหน้าเราไปแล้วครับ
ยิงไม่ยิงเฮ้ยหลอกกันเองนะคะมีการสับขาหลอกกันด้วยนะคะ
ครูประทีปได้
อ่า
สกัดกันอยู่
เฮ้ยเฮ้ย ไปไม่ไปไปไม่ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่เข้านะคะ
อ้าวสีชมพู
อ่าเขียวส่งไป
เปิดออกมา
ฟุตบอลอยู่ที่ครูประทีปนะคะครูประทีปส่งไปครูเอครูเออ่ะโดนฟาวไหมคะฟาวค่ะฟาว
ครูประทีปได้บอล จะยังไงต่อครูเอเอ๊ะ
เหลืองไหมคะเหลืองไหม
อ่า ขอ
เบาๆนะคะอะไรหายากค่ะ
อ่าสีชมพูได้เป็นฝ่ายส่งบอลแล้วสีชมพูว่ายังไงจะผ่าน
ครูไปแล้วส่งคืนประตู
เปิดไปแล้วครับเปิดไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอาสกัดโดย
เตะออกมาแล้ว
ท่านท่านอะไรนะท่านกบ
ท่านลองสู้ๆท่านลอง
แล้วไปแล้ว
สีเขียวสกัดบอลออกไป
ส่งไป ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิง ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิง
อบตสู้สู้อบตสู้สู้ โยโยโย่
ไหวไหมลูกไหวไหมครับไหวไหมโอเคเลยครับเด็กไม่ค่อยได้ซ้อม
ยืนก่อนนะยืนก่อนนะ
นี่ขนาดสีเขียวไม่ได้ซ้อมนะครับเฮ้ยเขียวว่าไงเขียวเฮ้ยขาแกยาวดีแท้บรรณาเว้ยเขียวเขียวเขียว ปูนนะโมนะปูนเอ้านะปูน สีเหลืองสีเหลืองเข้าไปแล้วตามด้วยสีเขียว โอ้ยเขียวฟ้าเหลืองแม่ยายกีระวังเด็กเป็นลมด้วยนะครับรับด้วย
ไหวไหมคะไหวไหมไหวไหม
เฮ้ยสีฟ้า แวะตลาดนัดก่อน <laughs> เดี๋ยววิ่งให้ถึงลูกวิ่งให้ถึงอย่าล้มอย่าล้มอันตรายอ่ายกมือขึ้นยกแขนขึ้นหายใจลึกๆ
เรา
เอ่อพี่พี่พี่นะครับมัธยมมามัดขาให้น้อง
สู้ไหม
มัดผู้ชายก่อน
ฝั่งล่างสู้ไหมลูก